สวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขมวดปมนะครับผมก็วันนี้เป็นความรู้สึกหลังดูธี่หยด 3นะครับ
มีแต่คนจิตแข็งอย่างเองเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมันให้สิ้นซากได้ พลาดไม่ได้นะ
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เฮียยักษ์
จริงๆแล้วธี่หยด 3รอมานานมากตั้งแต่ไฮป์มาตั้งแต่ตอนว่าที่เปิดเผยภาพแรกกับพี่ยักษ์กับจ่าพันธุ์อยู่ที่ ตรงแม่น้ำอ่ะที่เป็นภาพที่ว่าพี่ยักษ์เนี่ยเอาลูกซองเสยไอ้ตะข่ายอะไรขึ้นมาสักอย่างภาพนั้นเท่มากแล้วก็มีข่าวว่าผู้กำกับไม่ใช่คนเดิมทำเป็นผู้ช่วยหรือเป็นโปรดิวเซอร์ตั้งแต่2ภาคแรกมาจาก2ภาคแรกก็จะเป็นผู้กำกับเป็นพี่คุยเนาะทวีวัฒน์หนังก็อย่างที่รู้กันว่าพี่ยักษ์ภาคที่3เนี่ยไปช่วยน้องสาวคนเล็กนะซึ่งก็คือยี่ซึ่งผมอ่ะก็เริ่มจะเห็นบทวิจารณ์หรือว่าคำวิจารณ์มาตั้งแต่แบบรอบสื่อหรือวัน29 30แล้วว่า ไม่ค่อยดีเลยวะไม่ค่อยคนไม่ค่อยชอบแต่เราก็ต้องไปดูอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราก็ชอบ2ภาคแรกเอามากๆเลยอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูเลยเข้าไปดูแบบไม่คิดอะไรเลยนะตอนเลื่อนผ่านฟีดอ่านรีวิวหรืออะไรก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นไม่ได้พยายามไม่ได้อ่านอะไรเห็นแต่จะเห็นแบบที่พาดหัวรีวิวไว้บ้างว่าจะแบบประมาณนั้น ประมาณนี้อะไรเงี้ย เข้าไปดูเองจริงด้วยระยะความยาวแบบ1ชั่วโมง1ชั่วโมง44นาทีป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูในระบบธรรมดานะด้วยว่าความอยู่ลงต่างจังหวัดนี้ เลยไม่ได้มี iMac ดูนะฮะ <laughs> พูดเชิงน้อยใจปะเนี่ย <laughs> ไม่คือจริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนดู iMac เนาะเพราะว่าเขาทำมาเพื่อ iMac นะ ก็ เข้ารีวิวเลยความรู้สึกของผมเลยนะความรู้สึกของผมแบบ จริงๆเลยนะ คลิปนี้อาจจะมีสปอยมากบ้างนิดหน่อยแต่เราจะไม่สปอยแบบ 100% ความรู้สึกของผมเลยคือ อย่างที่ทุกคนอย่างที่เสียงคนส่วนมากบอกอะไรมันเอื่อยมันเฉื่อยมันขาดรสชาติบางอย่างที่มันแบบรสจัดที่มันแบบ ที่มันเข้มข้นที่มันมัน ที่มันลุ้นระทึกที่มันเร้าใจอ่ะมันขาดรสชาติตรงนั้นไปอ่ะในภาคเนี้ย มันทำให้เหมือนแบบว่า มันควรจะเป็นต้มยำแต่มันกลายเป็นต้มจืดอ่ะสำหรับผมอ่ะ เหมือนแบบภาพแรกหรือที่บิวบิวในตัวอย่างอะไรมาแบบเหมือนแบบต้มยำแต่การกระทำของนะ <laughs> การกระทำออกมาคือต้มจืดอะไรเงี้ยหนังมันจืดมันชืดมันแบบ โอ้ ลำดับเรื่องราว ตั้งแต่เข้าป่าเข้าลุยไปอะไรเงี้ยมันแบบ ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยสนุกอ่ะเอาตรงพูดตรงๆเลยแล้วกันตามภาษาแบบคนดูหนังทั่วไปคือ เราไม่ค่อยที่จะลุ้นแบบตามติดมันภาคก่อนๆอย่างแบบไอ้ภาค2อ่ะไอ้ที่ไปที่ดงขโมดอ่ะโอ้โหมันไปเป็นแบบแก๊งมีแต่คนที่แบบว่ามีความสามารถมีอะไรไป เลยอะเนาะแบบไอ้เอาตัวละครทุกตัวตายได้หมดอ่ะไอ้พวก support มาข้างรอบข้างอย่างยกเว้นจ่าพันพี่ยักษ์อะตายได้หมดไอ้พวกเนี้ย ก็คือเอาไปใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีเป็นสีสันมันเป็นสีสันที่ดีมากกว่าภาคเนี้ยด้วยนะสำหรับผมมันน่าตามติดนะภาค2มันมีเหตุการณ์ไปขึ้นห้าง มันมีแบบว่าต้องไปที่ดินโป่งมันมีเจอตัวไอ้ตะพวงอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่อง story เบาๆสอดแทรกมาระหว่างทางมีมุกตลกที่แบบสไตล์พี่คุย แบบตลกสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยหนังมันเลยแบบโอ้โหโคตรเข้มข้นเลย แต่ในภาค3เนี่ย เนื่องมันแตกต่างกันมากตรงว่า ไอเราจะเห็นว่า ตัวละครที่เข้าป่าไปกับเพียกอ่ะอันนี้ในความคิดเห็นของผมนะผมรู้สึกว่ายศกับยอดไม่ควรไปด้วยเลยเว้ย ควรจะเป็นแค่แบบ พี่ยักษ์กับจ่าแค่นั้นแหละหรืออาจ คือเอาตามความคิดของผมนะมันจะทำให้แบบ การเดินทางหรือการไปช่วยน้องสาว มันจะ smooth กว่าเนี้ย การที่มึงเข้าไปในป่าที่อันตรายบองสนุดเบียงที่เขาบิ้วมาว่าแบบมึงมันอันตรายอ่ะจ่าประพันธ์ยังไม่เคยมาอะไรเงี้ย แล้วมึงเอาคนที่ยังไม่ได้แน่นอนยังไม่ได้แบบว่าปกป้องตัวเองได้ดีอ่ะอย่างยศกับยอดไป อะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็จะต้องมาเป็นแบบมาถ่วงพี่ยักษ์อ่ะนึกออกปะพี่เห็นไหมในหนังเราจะเห็นเลยว่ายศกับยอดเนี่ยดูแลตัวเองไม่ได้เลยนะแบบโดนผีจับไปหรืออะไรต้องให้ยักษ์เนี่ยมาคอยช่วยตลอด ยอดเนี่ยตอนเดินลงน้ำไปก็ลงว่าแบบก็เหมือนแบบกลัวก็คือแบบเจอตะข่ายเจออะไรอะไรเงี้ย ยักษ์ก็ได้มาเอามาขึ้นดูให้มันไม่ใช่ผีนะเนี่ย นั่นแหละผมรู้สึกว่า กลับกันถ้ามันเป็นแบบว่าพี่ยักษ์กับจ่าไปกันสองคนหรืออาจจะเรียกหมอผีอะไรเสริมไปเหมือนในภาค2แล้วไปเจอสองคนนั้นในบองสนุดเมียอีกอันนี้มันจะเป็นแบบทีมที่ work แต่เข้าใจแล้วว่าภาค3เขาอาจจะอยากจะเอาน้องอะไรน้องด้วยความพัฒนามาตั้งแต่1-2มาโตขึ้นแล้วแบบเอามาช่วยพี่ยักษ์ไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะว่าน้องสองคนเนี้ยแอบขึ้นหลังรถมา บอกว่าพ่อส่งมาโอ้โหถ้าเป็นผมเป็นพ่อนะ คือ มึงไม่ต้องไปหรอกไอ้สองตัวเนี้ยมึงอยู่บ้านช่วยกูนี่แหละแล้วให้ยักษ์กับจ่าไป มันเป็นป่าที่อันตรายแล้วก็ผีดุอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเอาลูกไปเสี่ยงเพิ่มถูกปะล่ะ ก็อย่างว่า นั่นแหละด้วยอันนี้คือในเนื้อหามันนะ หรือถ้าจะเป็นเซตนี้ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าที่มันยังขาดหายไปคือวิธีการเล่าที่ มันทำให้สนุกมันเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน มันจืดมันชืดไปหน่อยในช่วงเหตุการณ์ ช่วงในป่า ช่วงอะไรไป มันก็จะมีฉากแอคชั่นนั่นแหละ ช่วงแบบพี่ยักษ์ใช้ธนูไฟหมัดไฟ หรืออะไรบู๊ผีอะไรเงี้ย แต่อย่างว่าเลยคือตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันต่างจากภาคก่อนในความเข้มข้นหรือความมันรสชาติที่มันแบบ spicy ที่มันแบบ spicy ที่มันแบบมันเข้มข้นมันจะจัดอะไรเงี้ย นั่นแหละ แต่ว่า ช่วงต้นเรื่องที่เป็น เรื่องเป็นฉากครอบครัวตัวยอเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมก็ยังอินอยู่นะ ฉากตั้งแต่กินข้าว ตั้งแต่แบบว่าไล่หยอกกันระหว่างพี่น้องพี่ยักษ์พี่อะไรกัน จากที่ไอ้ หยาดกลับมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าฉากพวกนี้มันยัง ทำให้ผมแบบสนุกอยู่ อย่างเอ้ยไม่ใช่สิ ยังทำให้ผมซึ้ง แล้วก็อินกับมันอยู่อย่างเงี้ย มันทำงานกับผมอยู่นะ ตรงเนี้ย เริ่มเข้าป่าไปมันก็จะแล้วแต่คนจะอินแล้วแหละ แล้วแต่คนสนุกแหละ ว่าแบบจะยังไง ไปเจอสองตัวละครนู่นนั่น ปั๊บปั๊บปั๊บไป ในช่วงเข้าถ้ำเนี่ยคือแบบ โอ้โห ผมแม่งมีหลากหลายความรู้สึกมากเลย ช่วงเข้าถ้ำเนี่ย อยากถามทุกคนเลยเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่ว่าแบบ รู้สึกยังไงกันบ้างกับฉากเข้าถ้ำ คือแบบ มันถามว่าสนุกไหม มันสนุกนะ มันก็สนุก มันก็ลุ้นแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไอ้สิ่งที่เราสามสำหรับผมมัน ที่มันยังดีอยู่เลยคือมันทำให้เราคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นว่าผีชุดดำมันจะมายังไงอย่างเงี้ย หลายคนถ้าเดาไม่เก่งแบบผมหรือไม่ได้ชอบเดาหรืออะไร ขนาดนั้นมันก็จะได้ตรงนี้ มันก็จะสนุกตรงนี้อยู่ แต่ที่มันเกิดขึ้นก็อย่างที่ว่าแหละคือแบบ ผีชุดดำมาแล้วก็เล่าไปถึงเหตุการณ์ต้าโยอะไรเงี้ยผีชุดดำโดนสะกดไว้ เขาบอกว่าโดนสะกดไว้แต่ภาค2มึงโดนตะกรุด วิรุณจำบังมาตะบันแสกหน้าขนาดนั้นน่าจะต้องไปแล้วอะ อันนี้บอกว่าเป็นประตูนรกเนาะ เป็นประตูนรกแบบว่าสะกดไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความ make sense แหละในแง่ในระดับหนึ่งแบบ ก็คือตายไปแล้วถูกไหมแต่ว่าคืออยู่นรก แต่ไอ้ตรงนี้เป็นที่เชื่อมประตูนรกแล้วก็วิธีที่จะอัญเชิญ วิญญาณกลับมาคือต้องใช้เลือดของ ผู้ที่ฆ่า นั่นคือพี่ยักษ์แล้วก็ใช้อะไรฟันของเหยื่อใช่ไหมก็คือยี่อะไรที่จะโดนนั่นแหละ ก็นั่นแหละ ด้วยเหตุผลเรียน make sense อยู่แต่ว่าเรื่องการทำนำเสนอหรืออะไรมันก็จะยังไม่ได้มันไม่ได้แบบ มีกลิ่นขนาดนั้นอะสำหรับผมอะ นะแต่ภาพรวมมันก็ปิดแฟรนไชส์อะมันปิดแฟรนไชส์ แต่สำหรับผมคือหนังปิดแฟรนไชส์มันควรที่จะแบบว่า เชื่อมันควรที่จะเน้นกว่านี้ หนังใช่ป่ะปิดแบบ2ภาคทำมาดีภาค3ควรที่จะ มันควรที่จะเข้มสุดอะถ้าเรียงอะมันควรที่จะเข้มสุดแต่ว่าอันนี้ก็ออกมาก็ อย่างที่เห็นอย่างที่ทราบกันเลยว่ามันก็ไม่สู้2ภาคแรกไม่ได้นะในหลายๆด้านอะไรเงี้ย ก็เอาไว้เท่านี้ในส่วนของตัวเรื่องหรืออะไรภาพรวมคือมันแบบ มันก็ แอคชั่นสนุกเพลินพี่ยักษ์ กับ พี่ยักษ์ก็ยัง สำหรับผมพี่ยักษ์ก็แบกหนังอยู่ดีอะลองตัดพี่ยักษ์ออกไปดิมันหนังไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> พี่ณเดชน์พี่ยักษ์เนี่ยคือเขาก็ยังเป็นแบบ legacy ของจักรวาลธี่หยดอยู่ที่มาเป็นแบบเสาหลักของการดำเนินเรื่องอะไรเงี้ย ไปดูพี่ยักษ์อะในความรู้สึกผมอยากเห็นพัฒนาการของตัวละครนี้ความเก่งของแก อ่ะก็ ประมาณนี้สำหรับธี่หยด3นะ ดูรอบเดียวแน่นอนนะดูแล้ว <laughs> ดูรอบสุดดูรอบเดียว ก็ ไม่รู้ว่าหลายคนชอบไหมหรืออะไรไงแต่ผมก็รู้สึกว่ามันผมไม่ชอบเลยพูดตรงๆแบบพูดแบบว่าดูได้เพลินจนจบกลางๆแต่ ก็ถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยสองภาคแรกชอบมากกว่า ชอบภาคหนึ่งสุดภาคสองรองลงมาภาคนี้ก็จะเป็นไอชอบ เป็นแบบอันดับ3ไทยเลียง ประมาณนี้ธี่หยด3ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ มันก็ไม่แทบไม่มีอะไรจริงๆอะไรเงี้ยมันก็มีฉากลุ้นระทึกแบบ ใช่ไหมย้อนเสริมนิดนึงตรงฉากแบบ ที่ชอบหรือที่ไปช่วยยี่ที่โรงเรียนแล้วช่วยไม่ทันอะไรเงี้ย แล้วพี่ยักษ์ก็พันพยันแล้วต่อยใส่กระจก ยี่โดนผีสิงแทงใส่แขนเอาเศษกระจกแทงแขนพี่ยักษ์ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่โอ้โหแบบเฟี้ยวดีผีถ้วยแก้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ให้แยมช่วยอะไรตรงนี้ก็ make sense แหละว่าไม่รู้จะหาเบาะแสยังไงก็ให้แยมมาช่วยอะไรเงี้ย จบแล้วกันสำหรับความรู้สึกหลังดูเท่านี้ผมแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยก็ ส่วนมากผมก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนทุกๆคนที่ไปดูกันมานะ ว่าแบบ มันก็ไม่ได้จัดจ้าน ในย่านนี้ เหมือนกับ2ภาคแรกสักเท่าไหร่แล้วก็ภาคนี้จืดสุดเลยในบรรดาแฟรนไชส์ทั้ง3ภาคทั้งที่มันควรจะเข้มที่สุดอะไรเงี้ยแต่เข้าใจได้เนื่องจากว่า เขาเปลี่ยนทีมใหม่เปลี่ยนทีมทำใหม่ไงก็เหมือนแบบผู้กำกับหรืออะไรแต่ผมไม่ได้ว่า พี่ที่เขามากำกับในภาค3เนี่ยไม่ดีไม่อะไรนะ แต่เราต้องเข้าใจด้วยว่าเนื่องจากว่าพี่เขาอะมากำกับแบบภาคแรกไง มากำกับหนังเรื่องแรกเลย ขึ้นแท่นมากำกับเรื่องนี้คือเรื่องแรกเลยดังนั้นชั่วโมงบินหรือว่าประสบการณ์หรืออะไรในการที่จะทำจังหวะหนังการวิธีการเล่าหรือวิสัยทัศน์ในการนำเสนอมันอาจจะ ไม่ได้แบบไม่ได้ช่ำชอง ถ้าเทียบกับว่าพี่คุยที่เขาทำมาแบบหนังกี่เรื่องแล้ว แล้วก็มาทำ2ธี่หยด2ภาคเนี่ยอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงว่าความเป็นจริงอะนะมันเป็นอย่างนั้นอะ แต่ว่าเรื่องถัดๆไปอะถ้าพี่เขาได้กำกับอย่างสมิงเขาขวางหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะได้มีประสบการณ์ที่มากขึ้นแล้วจากภาคนี้แล้วทำเรื่องนั้นเราก็ต้องมาว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไงแต่ผมว่าจะดีจะสนุกกว่าภาค ไอ้ธี่หยด3แน่นอน นะก็อย่างที่ว่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับธี่หยด3เดี๋ยวเรามาแวะพูดถึง end credit สักหน่อยกับช่วงตอนจบอย่างที่ว่าทุกคนรอดหมดเนาะไปกันหมดเลย มีจ่าประพันธ์เนี่ยจ่าประพันธ์ตุยนะจ่าประพันธ์โดนผีชุดดำฆ่าตุยนะ แล้วก็เหมือนเป็นการเหมือนแบบปูไปในหนังภาคต่อ ในเป็นภาคในจักรวาลธี่หยดนี่แหละภาคต้นก่อนจะเกิดเหตุการณ์ธี่หยดในภาคแรกก็คือ สมิงเขาขวางที่เขาประกาศสร้างตั้งแต่ต้นปีใช่ปะ แล้วก็ได้วันกำหนดฉายแล้วคือวันที่30กันยายนปีหน้า ก็จะเป็นเรื่องราวที่ยักษ์กับจ่าประพันธ์เจอกันครั้งแรกเนาะ ซึ่งในตอนจบของธี่หยด3เราจะเห็นว่าจ่าประพันธ์ฝากไว้กับยักษ์เนาะฝากไปบอกฝากมึงนะยักษ์ไปบอกไอ้น้ำเพชรด้วยว่าแบบ ฝากสั่งเสียอะไรเงี้ยฝากสั่งลาหน่อย ยาก็ไปจริงๆจ่าก็ไปจริงๆ แล้วก็ในเครดิตเนี่ย ซึ่งพี่แบร์พี่ณเดชน์เขาบอกในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะว่าห้ามพลาดเครดิตธี่หยด3เลยอะไรเงี้ยให้เราก็นึกว่าจะยาว <laughs> นึกว่าจะแบบเป็นเครดิตครึ่ง30วิอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มาเป็นเครดิตสั้นๆเนาะเป็นซีนแบบเปิดเผยตัวละครน้ำเพชรนั่นแหละว่าใครมาแสดงใครมาเล่น ก็เป็นคุณโบเมลดานะนางเอกนะน้องอนงนั่นแหละในค่ายเดียวกันเลย M Studio นะเป็นอนงมาเล่นบทน้ำเพชรก็จะเป็นฉากที่แบบกำลัง อยู่เขาเรียกไงกำลังเสียใจอยู่กับการจากไปของจ่าประพันธ์ปักธูปอะไรเงี้ยเหมือนแบบ งานศพหรืออะไรสักอย่าง นั่นแหละก็ให้รู้แหละว่าโบเมลดาเนี่ยเขาจะมาเล่นเป็นลำเพชรนะใน เรื่องสมิงเขาขวางจะเจอกับพี่แบร์กับจ่าประพันธ์อีกรอบนึงในกันยาปีหน้า ก็ประมาณนี้สำหรับธี่หยด3ไม่มีอะไรละพูดไปหมดละ เพื่อนๆดูแล้วมาคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถคุยกันได้นะ ฉากที่ชงที่ชอบมันก็มีนะ <laughs> อย่างว่าแหละ ฉาก ที่โรงเรียนนะผมชอบฉากที่โรงเรียนนะผมชอบ มาแชร์กันได้ฉากชอบฉากไม่ชอบและชอบอะไรที่ชอบในตัวหนังอะไรที่ไม่ชอบในตัวหนังมาแชร์กันได้ตอนนี้หนังก็ทำเงินไปแบบ100 ล้านแล้วเนาะ2วันแรก ด้วยความที่แฟนหนาแน่นมากเขาแบบ ได้สนุกกันมา ได้เข้าโรงกันมาตั้งแต่2ปีที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาที่แฟนสร้างคือด้วยความที่หนังอ่ะมาทำเป็นหนังแล้วมันก็สร้างแฟนฐานแฟนได้หนาแน่นมากนะคนก็อยากจะดูภาคต่อกันมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าภาค3มันจะไม่ได้เปิดตัวแบบเปิดตัวกระแสวิจารณ์ดีหรือว่าโอ้โหเดือดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคนก็ยังไปดูกันเพราะว่ามันก็คือธี่หยดนะที่มันทำเงิน800ล้านในปี2ปีที่แล้วมันเป็นปรากฏการณ์ มัน fever อ่ะใช่ไหม มันทำโรงแตกมาแล้ว ก็นั่นแหละอย่างที่ว่า100ล้านแล้วไม่รู้ว่าจะไปจบที่ตรงไหนนะสำหรับรายได้นะผมรู้สึกว่าเต็มที่อ่ะน่าจะ200คิดว่านะหมดรอบฉายอะไรเงี้ยแต่มันไม่น่าจะเกินนี้แหละแต่ก็ต้องมารอดูว่าเป็นไงก็ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม วิดีโอความรู้สึกหลังดูธี่หยด3นี้นะครับผมผิดพลาดไปกันอะไรเงี้ยขออภัยมาณที่นี้ด้วย แบบแชร์ตรงไหนกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะชอบไม่ชอบตรงไหนรู้สึกยังไงกับภาคนี้ แล้วก็ฝากสวัสดีครับกดปุ่มด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงที่เข้ามารับชมจริงที่มาฟังผมได้แชร์ความรู้สึกหรืออะไรอย่างงี้กันมาแชร์กัน เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ